สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ที่กำลัง มองหางานและกำลังเตรียมตัวสอบในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒินะครับ หรือว่าติวเตอร์วุฒิในการเตรียมตัวสอบ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในวันนี้ มีข่าวคราวความเคลื่อนไหว ก็จะมาบอกกล่าวให้กับน้องๆที่กำลังมองหางานอยู่ ได้ติดตามข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับ ก่อนที่ไปเริ่มเรียนกันในวันนี้ ก่อนที่จะไปดูในเนื้อหาที่ตั้งใจจะมาบอกกล่าวให้กับน้องๆที่กำลังมองหางานอยู่ในวันนี้นะครับ ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ในการสอบเนี่ย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นการสอบบุคคลภายนอกที่เข้าไปทำงานใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นพัทยาเป็นอบต อบจ เทศบาล น่าจะมีการสอบ <coughs> ภาคก และก็ภาคขอ ในวันในช่วงของเดือนธันวาคม ยังไม่ระบุวันที่นะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าวันนี้เริ่มต้นเดือนตุลาอ่าวันนี้วันนี้สามสิบกันยานะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา น้องจะมีเวลาเตรียมตัวอยู่ ประมาณ สามเดือน หรือสองเดือนเศษๆนะครับ ไม่สามเดือนเต็มนะครับ ฉะนั้นแล้ว คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่อยากจะเข้าไปทำงานในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้เตรียมตัวได้แล้ว แล้วในหลักสูตรการสอบในเนื้อหาการสอบนั้น ไม่ได้มี ไม่ได้มีจำนวนน้อยๆนะครับ ถ้าเราอ่านวันละหนึ่งเรื่องจากนี้ไปจนถึงวันสอบประมาณเดือนธันวาเนี่ย แทบจะไม่ครบทั้งเรื่องนะครับ วันละวันละหนึ่งหัวข้อเนี่ยจากนี้ไปถึงเดือนธันวาเนี่ย อาจจะไม่ครบทั้งทุกหัวข้อถึงวันสอบก่อน ฉะนั้นแล้ววันนี้ รู้ตัวแล้วว่าจะต้องมีการสอบ เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ในหลักสูตรการสอบนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ไปเริ่มเรียนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะทำ กดแชร์เพื่อบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ บอกเขาไปเถอะนะครับ ว่า มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำลังเตรียมรับสมัครสอบ แล้วคาดว่าน่าจะสอบในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ให้เตรียมตัวสอบเลยละคนที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ จะได้ มีเวลาในการมีเวลาในการเตรียมตัวสอบมากยิ่งขึ้น กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ในหลักสูตรการสอบนะครับ หลายท่านเคยสอบมาแล้วพลาด เพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้ไปศึกษาดูว่าหลักสูตรการสอบนั้นเขาสอบอะไรบ้าง ในคู่มือเตรียมสอบภาคกของท้องถิ่นจริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมข้อมูลตรงนี้สำหรับเดือนธันวาคมสองพันเอ้ยเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้นะครับ ที่มีหลักสูตรการสอบ บอกถึงหลักสูตรการสอบว่าในการสอบของท้องถิ่นซึ่ง จะต้องสอบทั้งภาคกและภาคขอ อะไรบ้าง ภาคกคือภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับมาดูหลักสูตรการสอบนะครับขอเริ่มมาดูตรงนี้ครับ หลักสูตรการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอันนี้พี่เอามาจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่เป็นประกาศรับสมัครคราวที่แล้ว ในการรับสมัครสอบของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามยังไม่ประกาศ ยังไม่มีรายละเอียดหลักสูตรและวิธีการสอบออกมาแต่นำเอาหลักสูตรและวิธีการสอบของคราวที่แล้วเนี่ยมาบอกกล่าว เพื่อที่จะได้ ติดตามข้อมูลเพื่อที่จะได้เตรียมตัวสอบ ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเราจะได้ไม่พลาดในการเตรียมตัวสอบ ในการสอบหลักสูตรการสอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พี่เชื่อว่า ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ยังไม่ประกาศออกมา เพราะอะไรครับเพราะกติกาบางอย่างเนี่ย กฎหมายบางฉบับเนี่ย ยัง <coughs> ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่กฎหมายบางฉบับมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นแล้วในการเตรียมตัวสอบเนี่ย คนที่เคยสอบมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับเคยสอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนที่อ่านหนังสือฉบับเดิมอ่านหนังสือเล่มเดิม อาจพลาดหลายเรื่องหลายประเด็น เพราะอะไรครับเพราะเขามีกติกาใหม่ๆเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย อย่างใน เฉพาะวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกมาทั้งห้าฉบับหกฉบับพร้อมๆกันไม่ว่าเป็นของอบตของอบจของพัทยาของเทศบาลและกฎหมายเกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เปลี่ยนใหม่หมดเลย กติกาหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป สมาชิกอบตที่เคยมีหมู่บ้านละสองคนต้องกลายเป็นเหลือหมู่บ้านละหนึ่งคนเนี่ยกติกาเขาเปลี่ยนใหม่ น้องที่อ่านหนังสือเดิมหรือเตรียมตัวเคยเคยเคยสอบมาแล้วมีหนังสือเดิมอยู่เนี่ย อาจพลาดได้ถ้าไม่อัปเดตข้อมูลถ้าไม่ดูกฎหมายที่เป็นปัจจุบัน ในหลักสูตรการสอบแบ่งออกเป็นสามส่วนหรือสามภาค มีภาคกอไก่ก็คือภาคความรู้ความสามารถทั่วไปที่เราเห็นอยู่นี้ มีภาคขอไข่คือภาคความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เราจะสอบในตำแหน่งไหนก็จะต้องไปดูในเนื้อหาดูในลักษณะงานที่ปฏิบัติดูหลักสูตรการสอบในตำแหน่งที่เราสมัครสอบเรียกว่าภาคขอ ซึ่งเราจะต้องสอบภาคกและภาคขอก่อน แล้วเอาผู้ที่สอบผ่านภาคกและภาคขอตามเกณฑ์ จึงจะมีสิทธิ์ไปสอบในส่วนของภาคคอควาย หรือเรารู้กันโดยทั่วไปคือภาคการสอบสัมภาษณ์ หรือถ้าเป็นทางการก็ความเหมาะสมกับตำแหน่ง ในภาคกเนี่ยมีหลักสูตรและวิธีการสอบอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับ ในหนึ่งร้อยคะแนนนี้มีหัวข้อที่ใช้ในการออกสอบเนี่ยแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือวิชาความรู้ในการศึกษาการวิเคราะห์การสรุปเหตุผล คะแนนอยู่ที่สามสิบคะแนน ซึ่งน้องจะต้องดู การทดสอบในการวิเคราะห์การสรุปเหตุผลในเรื่องที่เกี่ยวกับการสรุปความการจับประเด็นในข้อความหรือเรื่องราวเขาก็จะมีบทความมี เรื่องราวมามาให้ แล้วเราอ่านอ่านแล้วก็ไปตอบคำถาม เป็นการอ่านสรุปความหรืออ่านจับใจความ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองเหตุการณ์ปัจจุบันเศรษฐกิจและก็สังคม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โมเดลเศรษฐกิจ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสอง ความสามารถในการหาแนวโน้มหรือการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเป็นไปตามข้อมูลหรือสมมติฐาน ความสามารถในการวิเคราะห์และก็การสรุปเหตุผลที่เกี่ยวกับตัวเลข ข้อมูลต่างๆการคิดการสรุปการหาเหตุผลอุปมาอุปไมย อันนี้สามสิบคะแนน ดูสามสิบคะแนนแรกนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับอย่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองเนี่ย เป็นพระราชบัญญัติ ที่เป็นกฎหมายที่กำหนดให้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยถึงแม้ว่าในหลักสูตรการสอบไม่ได้บอกว่าต้องไปดูยุทธศาสตร์ชาติ แต่แผนนี้เนี่ยเขาล้อมาจากยุทธศาสตร์ชาติเราจะต้องไปศึกษากฎหมายที่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่ง สามสิบคะแนนถือว่าเยอะนะครับ เยอะหมายถึงเยอะในเนื้อหาที่ที่จะใช้ในการสอบไม่ใช่เยอะในใน ใน เนื้อหาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ ในสามสิบคะแนนเนี่ยถ้านับดูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัวข้อออกสามสิบคะแนนเนี่ยเจ็ด สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดหัวข้อหนึ่งก็ออกมันสามถึงสี่หัวข้อสามถึงสี่ข้อ ในสามสิบคะแนนที่สองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยดูครับกฎหมายที่ออกสอบอยู่สิบเอ็ดฉบับแต่สิบเอ็ดฉบับนี้ไม่ได้ออกมาแล้ว จบเพียงแค่สิบเอ็ดฉบับนี้ ในกฎหมายในแต่ละฉบับก็จะมีกฎหมายที่เป็นกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบหรือมีแนวทางในการปฏิบัติเพื่อสร้างความชัดเจนสร้างความเข้าใจให้กับคนที่นำเอากฎหมายไปปฏิบัติเนี่ย อีกจำนวนหนึ่ง อย่างในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในหัวข้อที่หนึ่งของหลักสูตรที่เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ สามสิบ คะแนน แต่ในรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย ส่งผลให้เกิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่ง เช่นในหมวดที่ หก ที่พูดถึงแนวนโยบายแห่งรัฐมาตราที่ หกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญบอกว่า รัฐเนี่ยต้องจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ และยุทธศาสตร์ชาติจะต้องทำให้เปิดเผยโปร่งใส มีการมีส่วนร่วมของกระบวนการในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งตรงนี้ ก็ทำให้เกิดพระราชบัญญัติในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ทำให้เกิดยุทธศาสตร์ชาติเห็นไหมเกิดกฎหมายก่อนแล้วจึงไปเกิดยุทธศาสตร์ เนี่ยแล้วยังมีกฎหมายที่เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอีกสิบฉบับครับ เยอะนะครับ มีระเบียบบริหารการแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ใช่แต่ก็บอกว่าแก้ไขเพิ่มเติม มีพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด สองพันห้าร้อยสี่สิบ และแก้ไขเพิ่มเติมเพิ่มเติมล่าสุดเนี่ย ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ เนี่ยพระราชบัญญัติอบจเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดคืออบจเนี่ยล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติเทศบาลนะครับ ในพระราชบัญญัติเทศบาลเนี่ย ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมือนกันซึ่งมีแก้ไขเพิ่มเติมถึง สิบสี่ ฉบับนับจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาเนี่ยอย่างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง มี กฎหมายที่ออกมายกฐานะของสุขาภิบาลขึ้นเป็นเทศบาลทั้งหมดเลย อย่างนี้นะครับพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล นี่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารเมืองพัทยา พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่น พระราชบัญญัติระเบียบงานบริหารงานบุคคลท้องถิ่น พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต ใน ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นหัวข้อที่ที่สิบเอ็ดนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณอย่างเงี้ยเนี่ยสิบเอ็ดหัวข้อนี้เป็นสิบเอ็ดหัวข้อหลักๆแต่ว่ามีหัวข้อเป็นหัวข้อย่อยอีกจำนวนมาก อันนี้สามสิบคะแนนเฉลี่ยแล้วก็ เรื่องหนึ่งออกข้อสอบ สองถึงสาม ข้อ เราได้มาหกสิบคะแนนแล้วนะ อีกยี่สิบคะแนนเป็นวิชาภาษาไทยครับคล้ายๆกันกับสามสิบคะแนนแรกที่จะต้องเป็นการใช้ภาษา แน่นอนครับเราเข้าไปทำงานในระบบราชการการใช้ภาษาที่เป็นภาษาราชการเนี่ยมีความหลากหลายมีความเป็นเป็นเฉพาะของภาษาราชการ ซึ่งเราจะต้องสอบให้ได้ยี่สิบคะแนนที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ภาษาการอับการอ่านจับใจความการสรุปความการตีความการขยายความจากข้อความสั้นๆ หรือการเลือกใช้ภาษาในรูปแบบต่างๆจากการใช้คำหรือกลุ่มคำต่างๆนะครับ มีคำที่เป็นคำฟุ่มเฟือยมีคำที่เป็นคำกระทัดรัดหรือไม่กระทัดรัดการสะกดการเขียนถูกเขียนผิดอย่างเงี้ย บางทีเราผิดจนชินนะครับผิดจนเราไม่รู้ว่าคำนี้ถูกต้องมันคืออะไรเนี่ยอยู่ในหลักสูตรการสอบที่เป็นวิชาภาษาไทยอีกยี่สิบคะแนน เป็นแปดสิบแล้วนะ ในอีกยี่สิบคะแนนก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษครับอีกยี่สิบคะแนนก็เป็นคล้ายๆกับภาษาไทยแต่ว่าเป็นภาคของภาษาอังกฤษครับ วันนี้พี่จะนำพาน้องๆมาดูตัวอย่างคำถามตัวอย่างข้อสอบ ที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติเทศบาล ซึ่งปัจจุบันแก้ไขมาถึงฉบับที่สิบสี่เมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศให้ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติเทศบาลฉบับที่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วบอกว่าให้มีผลใช้บังคับถัดจากวันประกาศ ก็คือวันที่สิบเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎหมายทุกๆฉบับนะครับในมาตราที่สองเนี่ยมักจะบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ให้ใช้เมื่อไหร่ ในพระราชบัญญัติ เทศบาลในมาตราที่สองของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็บอกเอาไว้เหมือนกันครับว่า ในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยให้ใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในส่วนนี้หมายความว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับจะมีผลใช้ก็คือถัดจากวันที่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คือวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามซึ่งเป็นกติกาใหม่เป็นกติกาใหม่ที่ใช้กับเทศบาลพี่มีตัวอย่างข้อสอบนะครับมีเนื้อหาที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นตัวบทเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นแนวข้อสอบชุดที่พี่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ได้ด้วยการแอดไลน์ไปที่ ศูนย์หกสาม เจ็ดสามเก้า สามสองสามห้า ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒิแล้วทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบภาคกท้องถิ่น พี่ส่งให้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ในทางไลน์ แต่ในฉบับเต็มนั้นก็เดี๋ยวค่อยน้องค่อยค่อยสอบถามพูดคุยในในช่องทางต่างๆในโลกโซเชียลได้นะครับ ในข้อที่หนึ่งครับ พระราชบัญญัติเทศบาลฉบับล่าสุดเนี่ยก็คือฉบับที่สิบสี่ ในฉบับที่สิบสี่นะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยในไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะบอกว่าตอบข้อกอไก่ แล้วก็จะมีคำอธิบายด้วยว่าล่าสุดเนี่ยพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติเทศบาล วงเล็บฉบับที่สิบสี่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือพระราชบัญญัติเทศบาล กฎหมายกติกาที่เปลี่ยนใหม่นะครับอย่างเช่นอำนาจในการสอบสวนเมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลสิ้นสุดลงเนี่ย ใครมีอำนาจในการสอบสวน ในเทศบาลนะครับเขาจะถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทมีเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร เทศบาลตำบลเนี่ยผู้ว่าอาจมอบหมายให้นายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแลก็ได้ เทศบาลเมืองเทศบาลนครเนี่ยผู้ว่าเป็นคนกำกับดูแล เมื่อมีเหตุในการสอบสวน เกี่ยวกับการสิ้นสุดของสมาชิกภาพของ สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย อำนาจในการสอบสวนคือเป็นอำนาจของผู้ว่าในการจังหวัด กฎหมายเดิมๆนะครับฉบับที่สิบสามหรือฉบับหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยรวมมาเลยบอกว่า อำนาจในการสอบสวนเนี่ยเป็นของผู้ว่าเหมือนกันครับ แต่บอกว่าให้สอบสวนโดยเร็ว พอถึงฉบับที่สิบสี่ที่มีกติกาแก้ใหม่ มีกำหนดระยะเวลาด้วยว่าจะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในกี่วัน อาจเป็นข้อสอบได้ เนี่ยใครมีอำนาจสอบสวนเมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาลคำตอบคือว่าการจังหวัดแต่คำถามอาจถามต่อไปได้ไหมนะว่า จะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในกี่วัน การสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน แต่เมื่อสอบสวนแล้วอำนาจในการวินิจฉัย จะเป็นคนละประเด็นกับการสอบสวน สอบสวนหกสิบวันวินิจฉัยสามสิบวันซึ่งแตกต่างจากเดิมเดิมก็คือบอกว่าใช้คำว่าโดยเร็วโดยเร็วเนี่ยอาจจะเร็วเท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะเร็วหนึ่งปีเร็วสองปีแต่มันไม่มีกำหนดเวลาที่จะสิ้นสุด กติกาใหม่บอกว่า ภายในหกสิบวัน นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องไปติดตามไปค้นคว้าไปดูกฎหมายใหม่ๆนะครับ การประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ นับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือกตั้งภายในสิบห้าวันจะต้องมีการประชุมสภาเทศบาลครั้งแรก ในข้อที่สามตอบข้อ คอควาย การประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกประชุมเพื่ออะไรเพื่อให้มีการเลือก เลือกเพื่อเลือกประธานสภา และรองประธานสภา สิ่งที่พี่บอกข้อสอบอาจไม่ถามแต่ข้อสอบอาจมาถามเหมือนข้อที่สี่ก็ได้ว่าใคร ที่กำหนดให้ มีการประชุม สภาเทศบาลเป็นครั้งแรก ใครเรียกประชุม ไอ้สิบห้าวันในข้อที่สามนั่นใครคนเรียก คำตอบก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด ในข้อขอไข่ ในข้อที่ห้าครับ การประชุมสภาครั้งแรกเนี่ยเพื่ออะไร คำตอบคือเลือกประธานสภาเทศบาล นะครับ ประธานสภาเทศบาลมาจากไหนก็มาจากคนที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาล แล้วสมาชิกสภาเลือกกันเองให้มาเป็นประธานสภาเทศบาลให้มาเป็นรองประธานสภาเทศบาล แล้วให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนแต่งตั้งประธานสภาและก็รองประธานสภา ในข้อที่ห้าตอบข้อขอไข่ สิ่งที่แตกต่างจากกฎหมายฉบับก่อนนะครับเราอาจจะอ่านหนังสือหรืออาจจะไปค้นหาข้อมูลเดิมๆถ้าข้อสอบถามว่า คุณสมบัติของคนที่เป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยจะต้องมีอายุเท่าไหร่ อ่านกฎหมายเดิมอาจตอบผิดได้ อ่านกฎหมายใหม่ หรือเจอคลิปของพี่วุฒิแล้วเนี่ย อาจเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้ เพราะพี่เอาข้อมูลที่เป็นอัปเดตเนี่ยมาบอกกล่าวมาชี้จุดให้เห็นว่าจุดนี้มันแตกต่างจากจุดที่แล้วแล้วเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นในการออกข้อสอบ กฎหมายเดิมบอกสามสิบปีกฎหมายใหม่บอกสามสิบห้าปีนะครับ อันคนที่จะเป็นนายกเทศมนตรีจะต้องมีอายุสามสิบห้าปีบริบูรณ์ณวันเลือกตั้ง ข้อที่หกตอบข้อขอไข่ แล้วจะต้องจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับในข้อที่เจ็ดตอบข้อคอควาย ในข้อที่แปดครับ ระหว่างที่ไม่มีนายก เทศมนตรี ก็จะให้ ให้ใครปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเท่าที่จำเป็นเป็นการชั่วคราว คำตอบก็คือปลัดเทศบาลนะครับ ข้อที่เก้าเรื่องของอำนาจหน้าที่ของ ของเทศบาล เขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่อำนาจหน้าที่ อำนาจหน้าที่ของเทศบาลนะครับที่ไม่ใช่เนี่ย ส่งเสริมและสนับสนุนสถานีตำรวจ และหน่วยงานอื่นอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวสิ่งที่ใช่เราค่อยว่ากันนะครับว่าเขามีหน้าที่อะไรนะครับ ในข้อที่สิบคนที่เป็นผู้กำกับดูแล การ ทำงานของเทศบาลนครก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในข้อที่สิบตอบข้อกอไก่ นี่คือตัวอย่างข้อสอบที่อยู่ใน คู่มือเตรียมสอบภาคกท้องถิ่นหลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่จะใช้ในการเตรียมตัวสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคาดว่าน่าจะมีการสอบในเดือนธันวา หมายความว่าการรับสมัครสอบอาจจะเริ่มขึ้นในเดือนตุลานี้แหละแล้วก็รายละเอียดในการสอบนั้นก็จะไป กำหนดวันช่วงเวลาไหนทำอะไรบ้างแล้วคาดว่าจะสอบในเดือนธันวา ณวันนี้เตรียมตัวได้แล้วนะครับ แล้วน้องให้ชัดเจนกับเป้าหมายของชีวิตของตนว่าเราจะเป็นใครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากเป็นนักพัฒนาชุมชน ก็เขียนระบุเอาไว้ว่าฉันอยากเป็นนักพัฒนาชุมชนของท้องถิ่น อยากเป็นนักวิชาการเกษตรก็เขียนเอาไว้ อยากเป็นเจ้าที่การเงินและบัญชีเขียนเอาไว้ อยากเป็นนักสันทนาการเขียนเอาไว้ อยากเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเขียนเอาไว้ อยากเป็นครูผู้ช่วยเขียนเอาไว้ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเขียน สิ่งที่เราคิดอยู่ในใจจะนำพาการแสดงออกทางกาย เป้าหมายเราชัดเจน มันก็จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน ใครยังสับสนอยู่ใครยังไม่รู้ว่าฉันจะเป็นใครในการสอบครั้งนี้ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน ยังไม่รู้จะเป็นใครเนี่ย อาจเดินทางไปผิดทิศผิดทางก็ได้ พี่วุฒิและทีมงานเป็นกำลังใจให้ ขอไฟล์ตัวอย่างข้อสอบ ขอไฟล์หลักสูตรการสอบ แอดไลน์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒิแล้วทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบ หรือหลักสูตรการสอบท้องถิ่น แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ